วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เรียนจบมาแล้วจะได้ทำงานอะไรบ้างครับ มีรายได้เท่าไหร่ มีเงินเดือนเท่าไหร่ จะไปต่อยอดอย่างไรได้บ้างครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมชื่ออดิศักดิ์บรรพตนะครับปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นวิศวกรนะครับดำรงตำแหน่งเป็น Senior Die Casting Manager ครับอยู่ในโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถพลังงานรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครครับและนอกจากนี้ผมยังเป็นที่ปรึกษานะครับเป็นวิทยากรนะครับตามองค์กรทั่วๆไปอีกด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับให้ช่อง YouTube Die Casting and Engineering Knowledge Sharing ด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆความรู้ดีๆนะครับที่ผมจะนำลงมาแชร์ในช่อง YouTube Die Casting and Engineering Knowledge Sharing นะครับขอบคุณมากครับถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนกดแชร์นะครับกดแชร์ไปให้เยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อที่ให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับให้คนอื่นๆนะครับได้รับชมรับฟังด้วยเช่นกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ สำหรับโดยทั่วไปแล้วนะครับตามองค์กรทั่วไปหรือตามโรงงาน อุตสาหกรรมทั่วไปครับในแต่ละแห่งหรือแต่ละสถานที่นะครับก็จะมีวิศวกรประจำอยู่ในองค์กรต่างๆที่แตกต่างกันไปมีหลากหลายตำแหน่งนะครับมีหลากหลายหน้าที่การทำงานนะครับและก็มีจำนวนมากจะมีจำนวนมากหรือจำนวนน้อยก็ขึ้นอยู่กับความโตหรือความใหญ่โตนะครับขององค์กรนั้นๆนะครับซึ่ง วิศวกรในแต่ละตำแหน่งหรือว่าวิศวกรในแต่ละสถานที่แต่ละองค์กรก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละองค์กรจะกำหนดขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังมีน้องๆหลายๆคนนะครับที่เกิดความสงสัยนะครับว่าเราจะเรียน วิศวกรรมสาขานี้นะครับจบมาแล้วจะได้ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับหรือเรียนไปแล้วนะครับมีประโยชน์อย่างไรเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างนะครับมีเงินเดือนเท่าไหร่ต้องไปทำงานอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ประสบการณ์และความรู้ดีๆนะครับมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับหรือ Environment Engineering นั่นเองนะครับ วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เรียนจบมาแล้วจะได้ทำงานอะไรบ้างครับ มีรายได้เท่าไหร่ มีเงินเดือนเท่าไหร่ จะไปต่อยอดอย่างไรได้บ้างครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังได้เลยนะครับ สาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมหรือ Environmental Engineering เป็นอีกหนึ่งสาขาวิชาที่เก่าแก่ ผู้คนในอารยธรรมยุคแรกๆ เมื่อหลายพันปีก่อนได้มีการพยายามปรับปรุง พัฒนาสภาพสิ่งแวดล้อม ความเป็นอยู่ และควบคุมคุณภาพของน้ำ เพื่อวิถีการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น มีการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตร กักเก็บน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคและบริโภค มีการกำจัดสิ่งปฏิกูลของเสีย มีการกำจัดขยะออกจากที่อยู่อาศัย และมีการทำที่ระบายน้ำเสียเกิดขึ้น และก็ได้มีการวิวัฒน์พัฒนาการมาเรื่อยๆ จนถึงเท่าทุกวันนี้ วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมได้มีการพัฒนาอย่างชัดเจนมากขึ้นเมื่อช่วงศตวรรษที่ 19 เมื่อโจเซฟ บัคซาเจสได้ทำการออกแบบระบบระบายน้ำทิ้งขึ้นครั้งใหญ่ขึ้นเป็นครั้งแรกในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ซึ่งการทำระบบระบายน้ำครั้งนี้เองที่เป็นบ่อเกิดการระบายเอาเชื้อโรคอหิวาตกโรคลงไปในแม่น้ำเทมส์ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำดื่มหลักของเมือง จึงทำให้เกิดโรคระบาดขึ้น คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 เมื่อสังคมและเทคโนโลยีเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้น จึงเป็นบ่อเกิดทำให้สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติแย่ลงมาก มนุษย์ก็เริ่มมีความตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น หลังสงครามโลกครั้งที่2จบลง ราเชสคาสันได้เขียนเรื่องราวของ DDT ซึ่งเป็นสารกำจัดศัตรูพืชไว้ในหนังสือของเขาชื่อ Silent Spring เมื่อปีคริสตศักราช 1962 ซึ่งบทความนี้เองที่เป็นจุดกำเนิดของสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมหรือ Environmental Engineering ขึ้นมาบนโลกครั้งแรกอย่างแท้จริง วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมหรือ Environmental Engineering กำเนิดขึ้นครั้งแรกในประเทศ Thai ในปีพุทธศักราช 2495 ได้มีการจัดตั้งแผนกวิชาวิศวกรรมสุขาภิบาลคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทำการเปิดการเรียนการสอนในวิชาวิศวกรรมสุขาภิบาลในระดับปริญญาโทขึ้นเป็นครั้งแรก โดยมีศาสตราจารย์อรุณสรเทศเป็นผู้นำในการดำเนินการ ซึ่งปัจจุบันก็คือภาควิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนาและแพร่หลายไปในตามมหาวิทยาลัยต่างๆ จนถึงเท่าทุกวันนี้ วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมหรือ Environmental Engineering เป็นสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวข้องกับการควบคุมดูแล การให้คำปรึกษา การออกแบบกระบวนการการปรับปรุง หรือการบำบัดน้ำอุปโภคและบริโภค น้ำทิ้ง น้ำเสีย อากาศเสีย ของเสีย ตลอดจนกากของเสียอันตราย โดยใช้เทคนิคเชิงวิศวกรรมควบคู่กับการบริหารจัดการ นอกจากนี้วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมยังต้องศึกษาเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงาน สินทรัพย์ และการควบคุมการผลิตของเสียจากกิจกรรมของมนุษย์และสัตว์ ศึกษาในด้านสุขภาพของประชาชน เช่นโรคที่เกิดจากน้ำ การดำเนินการตามกฎหมายที่ส่งเสริมสุขอนามัยที่เพียงพอในเขตเมือง ชนบท และพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ ต้องศึกษาในการจัดการน้ำเสียและการควบคุมมลพิษทางอากาศ การรีไซเคิล การกำจัดของเสีย การป้องกันรังสีสุขศาสตร์อุตสาหกรรม ความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อม และปัญหาสุขภาพของประชาชนรวมทั้งความรู้เกี่ยวกับกฎหมายวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังต้องทำการศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของโครงการก่อสร้างอีกด้วย วิศวกรสิ่งแวดล้อมจะต้องศึกษาผลกระทบจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่มีต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ผลกระทบของฝนกรด ภาวะโลกร้อน การสูญเสียโอโซน มลพิษทางน้ำและมลพิษทางอากาศจากไอเสียรถยนต์ และแหล่งอุตสาหกรรม วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมหรือ Environmental Engineering มีหลักสูตรกว้างๆดังนี้คือ หลักสูตรที่เน้นไปทางวิศวกรรมเครื่องกล คือมุ่งเน้นไปที่การออกแบบเครื่องยนต์ และระบบเครื่องจักรกลสำหรับการใช้งานด้านสิ่งแวดล้อม เช่น สิ่งอำนวยความสะดวกในการบำบัดน้ำเสีย สถานีสูบน้ำ โรงแยกขยะ และสิ่งอำนวยความสะดวกทางกลอื่นๆ หลักสูตรที่เน้นไปทางวิศวกรรมโยธาคือ มุ่งเน้นไปที่วิธีการวิศวกรรมโยธาที่โครงสร้างและภูมิทัศน์จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผสมผสานกับการปกป้องสิ่งแวดล้อม หลักสูตรที่เน้นไปทางวิศวกรรมเคมีคือ มุ่งเน้นไปที่การทำความเข้าใจผลกระทบของสารเคมีในสภาพแวดล้อม หรือมุ่งเน้นไปที่กระบวนการการทำเหมืองแร่สารพิษ และโดยทั่วไปยังครอบคลุมไปถึงกระบวนการทางชีวเคมีอีกด้วย หลักสูตรที่เน้นไปทางวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์หรือไฟฟ้า คือมุ่งเน้นไปที่งานด้านอิเล็กทรอนิกส์หรือไฟฟ้าที่มีความสามารถในการพัฒนาอุปกรณ์ และสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถตรวจสอบการวัดรูปแบบ และการควบคุมผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม รวมทั้งการตรวจสอบและการจัดการการผลิตพลังงานจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสำหรับรายวิชาที่สาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมต้องเรียนนั้น แต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีความแตกต่างกันไม่มากนักครับ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นหลักๆได้ดังนี้ หมวดแรกก็คือหมวดวิชาศึกษาทั่วไป ก็คือวิชาทั่วๆไปที่ต้องปรับพื้นฐานมาตั้งแต่ระดับมัธยมนั่นเองนะครับ เช่น กลุ่มวิชาภาษา กลุ่มวิชามนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ กลุ่มคณิตศาสตร์ กลุ่มวิทยาศาสตร์ เป็นต้น ถัดไปจะเป็นวิชาหมวดวิชาเฉพาะก็คือหมวดวิชาเฉพาะทางที่ทางวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมต้องเรียนนั่นเอง ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นหมวดสาขาย่อยได้ดังนี้ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มวิชาพื้นฐานทางวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือวิชาที่ทางนักศึกษาที่เรียนวิศวกรรมศาสตร์ทุกคนต้องเรียน ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันในทุกสาขาวิชา แต่ก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยตามสาขาวิชาที่เรียนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วิชาวัสดุวิศวกรรม วิชากลศาสตร์วิศวกรรม วิชาเขียนแบบวิศวกรรม อุทกวิทยา หรือวิชาเขียนแบบคอมพิวเตอร์สำหรับ วิศวกรเป็นต้น ถัดไปเป็นกลุ่มวิชาบังคับทางวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือ วิชาที่มีเรียนเฉพาะสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมเท่านั้น ซึ่งทางมหาวิทยาลัยจะเป็นผู้กำหนดและบังคับให้เรียนยกตัวอย่างเช่น เคมีสิ่งแวดล้อม พื้นฐานวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ชีววิทยาสิ่งแวดล้อม งานสำรวจวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม การกำจัดขยะ การกำจัดของเสีย วิศวกรรมควบคุมมลพิษทางอากาศ หรือวิศวกรรมน้ำเสียและการออกแบบเป็นต้น วิชาบังคับทางวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งแต่ละมหาวิทยาลัยอาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ถัดไปเป็นกลุ่มวิชาทางเลือกวิศวกรรมศาสตร์ ก็คือเป็นวิชาเลือกที่เราต้องสามารถเลือกเรียนเองได้ตามความต้องการของเรานะครับ ตามที่ทางมหาวิทยาลัยจัดขึ้นมา ซึ่งความรู้ทางสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนั้น สามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายสาขา ซึ่งวิชาเลือกที่เราจะเลือกเรียนก็จะต้องเลือกเรียนตามความสนใจของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น กฎหมายสิ่งแวดล้อม การควบคุมมลพิษทางน้ำอุตสาหกรรม การกำจัด ความปลอดภัยในอุตสาหกรรม หรือสิ่งแวดล้อมและพลังงานเป็นต้น หมวดสุดท้ายก็คือหมวดวิชาเลือกเสรี ก็คือเป็นวิชาที่เราสามารถเลือกเรียนได้ตามใจชอบที่ทางมหาวิทยาลัยมีการเปิดการเรียนการสอนได้เลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดของหลักสูตร หรือรายวิชาที่เรียนของแต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย น้องๆเวลาเลือกจะเรียนต่อก็ลองอ่านหลักสูตรดูก่อนนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบ เหมาะกับเราหรือเปล่า เราได้ประโยชน์ในการเรียนหรือไม่นะครับ เพราะการเรียนนั้นเราต้องเรียนให้รู้และมีความสามารถเอาไปใช้งานจริงให้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเรียนเพื่อต้องการให้จบไป หรือเรียนให้ได้เกรดเฉลี่ยสูงๆแต่ว่าทำงานจริงไม่ได้นะครับ เพราะถ้าคิดแบบนั้นหลังจากที่เราทำงานจริง อาจมีปัญหาได้นะครับ ยังไงน้องๆก็ลองเปรียบเทียบหลักสูตรของแต่ละแห่งดูก่อนตัดสินใจว่าจะเลือกเรียนสาขาอะไรและมหาวิทยาลัยไหนนะครับสำหรับสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม เรียนจบมาแล้วสามารถเข้าไปทำงานได้หลากหลายองค์กร ทั้งหน่วยงานรัฐบาล หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน และสามารถประกอบอาชีพในหลากหลายสาขาวิชา เช่น กรมอุตสาหกรรม กรมอนามัย กรมควบคุมมลพิษ สำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อม การประปา เทศบาล โรงงานอุตสาหกรรมทั่วไป บริษัทที่ปรึกษาทางด้านสิ่งแวดล้อม บริษัทรับเหมาก่อสร้าง เป็นต้น ต่อไปเรามาดูกันนะครับว่าเงินเดือนเริ่มต้นของสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนั้นจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ จริงๆแล้วเด็กจบใหม่ในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ทุกๆสาขาก็จะมีเงินเดือนที่ไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ เงินเดือนก็จะเริ่มอยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 35,000 บาท และหากมีประสบการณ์ตั้งแต่ 1 ถึง 3 ปีนะครับ เงินเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 45,000 บาท และหากมีประสบการณ์ตั้งแต่ 3 ปีถึง 5 ปี เงินเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 65,000 บาท และหากมีประสบการณ์มากกว่า 5 ปีขึ้นไปนะครับ เงินเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ 55,000 บาทถึง 85,000 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของแต่ละบริษัท ซึ่งจะมีความแตกต่างกัน จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับ บริษัทและก็องค์กรด้วยนะครับ สำหรับภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม หรือ Environmental Engineering นั้นก็จะมีการเปิดการเรียนการสอนมากมายในหลายมหาวิทยาลัย ทั้งของรัฐเอกชน ซึ่งในยุคแรกๆของประเทศ Thai นั้นก็จะมีอยู่ทั้งหมด 7 มหาวิทยาลัยที่ทำการเปิดการเรียนการสอนในสาขาวิชาสิ่งแวดล้อมนั้นก็คือ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีพุทธศักราช 2503 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พุทธศักราช 2524 มหาวิทยาลัยขอนแก่น พุทธศักราช 2526 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี พุทธศักราช 2535 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พุทธศักราช 2536 และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปีพุทธศักราช 2540 นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายมหาวิทยาลัยที่ทำการเปิดการเรียนการสอนในสาขา วิศวกรรมสิ่งแวดล้อมทั้งรัฐเอกชน ยังไงน้องๆก็เข้าไปดูรายละเอียดตามเว็บไซต์ของแต่ละมหาวิทยาลัยได้เลยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับทราบรายละเอียดของสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมมากขึ้นหรือยังครับ ถ้ายังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ YouTube Channel Die Casting and Engineering Knowledge Sharing ให้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดแชร์ออกไปเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับ ได้รับทราบเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับ